นั่นแหละสวยงามสิบเจ็ดต้องมา อืมสิบแปดอีกนิดนึง อุ้ยมาว่ะสิบเก้าว่ะขอสิบเก้า โอ้โหขอสิบเก้าไม่ได้ยังไงก็ต้องเกินยี่สิบแน่นอนครับผม โห ผมว่านะ แบบนี้ไม่ถึงคูณสามสิบว่ะ แล้ว สี่สิบแปดคูณยี่สิบสองครับนี่ครับผม bigwin ไป หนึ่งพันครับผมสวยงาม กราบสวัสดีมิตรรักนักสุ่มสล็อตทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมอ่าเขาเรียกว่าอะไร Buffalo Win นะครับคือเป็นเกมของค่าย พี จี ที่ค่อนข้างที่กำลังมาแรงเลยนะวันนี้ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะกับงบ หนึ่งพัน นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าดูแล้วชอบใจอยากหวดตามเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งวาร์ปให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม แอท สามเก้าหนึ่ง ยู เอ็กซ์ เอฟ ดับเบิลยู อาร์ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยแล้วกันเนาะต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยมันจะคล้ายกับ pattern มันคล้ายกับเกม Secret of Cleopatra เลยนะแต่ เป็นเกมที่พัฒนามาจาก Cleopatra ที่แบบ เล่นง่ายกว่าเยอะนะครับผมก็ มีหัว spin นะครับมีการซื้อ feature นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะเดี๋ยวผม ดู rate แป๊บนึงนะครับผม ว่ามันเท่าไหร่เพราะวันนี้เอาเบาๆนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ กับ bet สิบถือว่าโอเคนะลุยเลยแล้วกันเนาะไป เฮิบเฮิบ คือเนี่ยครับมันจะขยายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับบอกเลยว่า ถ้าไหล combo ยาวนะ บึมบัมแน่นอนนะครับ มา สิบ free spin นะครับผม เฮิบเฮิบแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ feature นะพวกนี้จะเปลี่ยนเป็น Y อะไรพวกนี้นะครับ มา แล้วก็ free spin เนี่ยออกค่อนข้างง่ายนะจริงๆกดมือก็ได้นะเกมเนี้ยบอกผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับอุ้ย free spin มาสองว่ะ โอเควัวต่อ combo ไปก่อนนะครับ ต่อไปอีกนะครับเนี่ยเพิ่มมาคูณห้าแล้วนะ คูณหกไป แต่นี่เป็นตัว J นะครับผมเพราะวัวจะเป็นตัว Y นะ เฮิบเฮิบ แต่เขาจะไม่ได้แยกนะแบบว่า Y Y ส่วน Y เหมือนกับเซียเอ่อ เซียวพัตตานะเพราะว่าเคียวพัตตาเนี่ยมัน Y มัน Y มันแยกก็จริงนะแล้วมันแบบว่ามันเป็นตัวแพงนะ Y อ่ะ แต่แค่การเล่นมันจะแตกยากนะครับ ไอตัวเนี้ยมันจะแตกง่ายกว่าเยอะนะครับ เขาเลยต้องแบบว่า อ่าตัว Y ไม่ได้แยกนะเพื่อเหมือนมันสมดุลนะฮะของเกม เราต้องเข้าใจจุดจุดนี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ที่คูณสิบนะครับผม ปึ๊บ เฮ้บ มา ไหลต่อไปคูณสิบเอ็ดละ ไม่ได้แค่นี้นะครับไม่เป็นไร big win ไปก่อนนะครับผมดอกนี้ ก็สี่ร้อยห้าสิบหกก็ไม่แย่นะครับผม
Okay.
เหลืออีกสองครั้ง กับคูณสิบสองนะครับ โอเค วายมาอย่างนี้สวยครับผม ถ้าวายมาตัวใหญ่มันจะเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับหนึ่งช่องนะ นี่ครับวายมาเต็มก็เพิ่มไปอีกปุ๊บสองช่องเลย คูณสิบห้าครับกับเลขเก้ายี่สิบห้าตัวนะครับ ยี่สิบห้าคูณสิบหก big win นะครับผมสวยงาม สี่ร้อยนะครับผม ดอกแรกไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะแต่ก็ยังดีนะที่ไม่ไม่เจ๊งนะ ครั้งสุดท้ายครับผมหมุน หงอยนะครับผมไม่เป็นไร ชิวๆไปก่อนครับดอกแรกถือ warm นะ ได้มาหมดพันหนึ่งนะครับถือว่าเจ็ดร้อยห้าสิบโอเคไม่แย่นะครับผม กดปั่นมือเพื่อเป็นสูตรนะครับผม เวลาผมแบบว่า หัวสปินเสร็จนะชอบมาปั่นมือเล่นก่อนนะครับเป็นการแบบว่า ไม่รู้ว่าความคิดส่วนตัวนะ ให้มันแบบเปลี่ยนหน้าสล็อตไปก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บเลขสิบนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวหมุนอีกสักพักเราจะหัวสปินต่อนะครับ เปิดเทอร์โบเลยกันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ มา ลุยนะครับ ดอกนี้ขอเน้นๆหน่อย เฮิบเฮิบเฮิบอุ๊ยหมามาว่ะ โหแต่คูณน้อยอะ เสียดาย ฟิมโบใหญ่นะครับแต่มาตอนคูณไม่มีคูณนะมันเท่านั้นนะฮะ free spin ขออีกหนึ่งอันสวยดิ มาอีกหนึ่งไหม บวกไปอีกสิบครับผม ฟรีในฟรีนะครับ ฮึบ เลขเก้านะครับผม วายออกค่อนข้างบ่อยนะเกมนี้ คือมันมันมันเป็นจุดที่ดีมากๆครับเวลาวายออกบ่อยๆเนี่ยคือ โอกาสแตกเราจะเยอะนะครับ แต่ผมคิดว่า รอบนี้น่าจะบึ้มบั้มอยู่นะ เพราะว่า เราได้ได้หมุนยี่สิบครั้งอะ เพราะว่าเกมนี้มันมันไล่ตัวคูณไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเรายิ่ง combo บ่อยๆเนี่ย มันจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งแบบคูณหนักๆเนี่ยคือแบบอะไรอะไรก็แตกนะครับ ตอนนี้ที่คูณเก้านะ ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห สวยงาม ขอไหล combo ยาวๆหน่อยเพื่อน วายมาสวย ขอก็คูณยี่สิบนะ แมตช์นี้ ไปละคูณสิบสองละ คูณสิบสามไป คูณสิบสี่ไป คูณสิบห้าไหม คูณสิบห้ามา สิบหกต้องเข้า นั่นแหละสวยงาม สิบเจ็ดต้องมา อืม สิบแปด อีกนิดนึง อุ้ย มาว่ะ สิบเก้าว่ะ ขอสิบเก้า โอ้โห ขอสิบเก้าไม่ได้ ยังไงก็ต้องเกินยี่สิบแน่นอนครับผม โอ้โห ผมว่านะ แมตช์นี้ไม่ถึงคูณสามสิบว่ะ เหลืออีกสิบกว่าครั้งนะครับ โอ้ถ้าไม่ จะถึงว่าถ้ามันต้อง combo ด้วยนะ ถ้าไม่ combo นี่คือตัวคูณไม่เพิ่มนะครับ ไป ขอได้เลื่อนหน้ามันจะเพิ่มตัวคูณนะ มาคูณยี่สิบแล้วครับผม free spin มาอีกไหมไม่มา ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราคูณเยอะแล้วนะ ผมบอกเลยเข้าอะไรก็น่าจะบึ้มบั้มแน่นอนอะ ไป วัววิ่งครับผม วิ่งไปลูกพ่อ โอเคมาครับผมคูณยี่สิบสองกันแล้ว สี่สิบแปดคูณยี่สิบสองครับ นี่ครับผม bigwin ไป หนึ่งพันครับผมสวยงาม มีทรงครับผม ผมบอกเลยว่ามีทรงแน่นอน ครับโอ้โห symbol ใหญ่ น่าเข้ามากนะครับ ตอนนี้คูณยี่สิบสองอุ้ย โอ้โห นึกว่าอินซีจะเข้าอ่ะ ถ้าเหี่ยวเข้านี่แจ๋วนะ เนี่ยครับผม อะไรเออาเอก็ bigwin ไปหมดนะฮะ เหลืออีกสี่ครั้งครับผม โอ้อยากได้ symbol ใหญ่มากเลยตอนนี้ ถ้าได้ symbol ใหญ่นี่แจ๋วเลย เอ้ย คูณยี่สิบสามแล้ว มาหน่อย ครับ โอ้โห ได้แค่นี้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าได้อยู่นะครับ ได้หมดสามพันนะครับผม ซื้อไปแค่เจ็ดร้อยห้าสิบผมว่าคุ้มมากๆนะครับ พอก่อนเลยเลยกัน <laughs> ขอถอนก่อนนะครับ ประมาณนี้นะกับ Buffalo Win ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่กำลังมาแรงแล้วผมคิดว่าอนาคตน่าจะฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ เล่นกันแบบบึ้มบั้มแน่นอน ก็ใครอยากลองเล่นก็ลองหวดตามนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม แอท สามเก้าหนึ่ง ยู เอ็กซ์ เอฟ ดับเบิลยู อาร์ นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ใครอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ผมเล่นให้จัดให้ทุกคนเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ได้ไปหนอนๆนะครับผม ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม